สวัสดีค่ะ พูดถึงปัญหาใหญ่ในยุคก้าวหน้าของเทคโนโลยีอย่างทุกวันนี้ก็คือการถูกขโมยรหัสผ่านกันมากขึ้น ซึ่งเราก็เคยนำเสนอถึงวิธีต่างๆกันไปแล้วหลายวิธีนะคะ แต่ว่ายังมีวิธีง่ายๆที่แฮกเกอร์แทบจะไม่ต้องอาศัยความรู้ทางเทคนิคอะไรเลยค่ะ แถมเหยื่อทั้งหลายต่างมองข้ามซะด้วย รหัสผ่านที่เดาได้ง่ายก็คือข้อมูลรอบตัวเรานั่นแหละค่ะ โดยทั่วๆไปแล้วนะคะ พอเรารู้สึกว่ารหัสผ่านจำยาก ก็เลยตั้งรหัสผ่านด้วยอะไรที่คุ้นเคย แต่อย่าลืมนะคะว่าด้วยยุคเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวบนโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้นแบบทุกวันนี้ ข้อมูลเช่น วันเดือนปีเกิดเบอร์โทร ชื่อสัตว์เลี้ยงชื่อแฟน หากันได้ง่ายๆบนอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะค่ะ แฮกเกอร์เขาก็แค่เดา password จากข้อมูลส่วนตัวที่โพสต์เอาไว้ในโปรไฟล์ของเหยื่อบนโซเชียลเน็ตเวิร์กสบายๆกรณีนี้หมายรวมถึงการเดารหัส ATM ได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าหลายคนชอบตั้งเป็นปีเกิดใช่ไหมคะ ถ้าใช่ก็เปลี่ยนซะเถอะนะคะ อันตรายมากๆค่ะ ยังมีอีกกรณีค่ะที่ไม่ต้องเดารหัสผ่านก็ได้ แต่ใช้วิธีในการเดาคำตอบกับคำถามที่กรณีเจ้าของ Account ลืม password เพื่อตรวจสอบตัวตนนะคะ พอคุ้นๆไหมคะ เวลาที่เราสมัครใช้บริการต่างๆ เขาก็จะมีให้เราตั้งคำถามและคำตอบเอาไว้ใช้สำหรับกู้รหัสผ่านเมื่อเจ้าของลืม password แฮกเกอร์ก็จัดไปสิคะ สวมรอยว่าตัวเองเป็นตัวจริง แต่ลืม password แล้วก็ไปกดปุ่ม forget password จุดอ่อนของหลายคนก็คือ เวลาที่เรานึกตั้งคำถาม ก็มักจะนึกถึงเรื่องใกล้ตัวเข้าไว้จะได้จำง่ายๆใช่ไหมล่ะคะ ผลก็คือเรื่องใกล้ตัวก็มักจะถูกเดาได้ง่าย แค่ไปดูจากข้อมูลส่วนตัวที่แสดงไว้ในโปรไฟล์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Hi5 Facebook เช่น จบจากโรงเรียนอะไร แฮกเกอร์ก็เดาคำตอบได้จากข้อมูลที่โพสต์เอาไว้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นแหละค่ะกรณีตัวอย่างที่เห็นกันชัดๆนะคะ ก็เช่น กรณีถูกแฮ็กอีเมล Yahoo ของซาร่าเพลิน อดีตผู้สมัครรองประธานาธิบดีสหรัฐ ถูกแฮ็กไปเมื่อปี 2008 คนแฮ็กเนี่ยไม่ได้ใช้ความรู้ด้านเทคนิคอะไรเลยค่ะ แค่ใช้วันเดือนปีเกิด รหัสไปรษณีย์และก็ข้อมูลที่ว่าซาร่าเพลินพบกับสามีของเธอที่ไหนเป็นครั้งแรก แค่นี้แฮกเกอร์ก็สามารถรีเซ็ตรหัสผ่านเข้าไปดูได้แล้วล่ะค่ะวิธีป้องกันง่ายๆเลยนะคะ ก็คืออย่างแรกอย่าตั้งรหัสผ่านที่เดาง่าย หรือว่ามีโพสต์เอาไว้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองค่ะ ส่วนการตั้งคำถามคำตอบกรณีที่จะเอาไว้กู้ password เวลาที่เราลืม ก็ลองใช้เทคนิคจำคำตอบที่ไม่มีระบุไว้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราก็ได้ เช่น ตอบไปเลยค่ะว่า eat eat art art ไม่ว่าคำถามจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ อย่างเช่นถามว่าอาชีพของปู่คืออะไร ตอบ eat eat art art ถามว่าชื่อของสัตว์เลี้ยงตัวแรกคืออะไร ก็ตอบ eat eat art art ตอบแบบไร้ความหมายนี่แหละค่ะช่วยได้เยอะ แต่ว่าอย่าลืมจำคำตอบแปลกๆนี้ไว้ในใจเสมอนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นการสร้างความยุ่งยากให้กับคุณเพิ่มขึ้นอีกค่ะ เนื้อหาที่ว่าไปนี้ติดตามอ่านได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ